สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของแพ็คชุดบอลนะครับผมรวมเสื้อบอลสุดฮิตนะครับพิเศษเฉพาะ7วันแรกเท่านั้นนะครับผมลดทันที 25% ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันใช้ในส่วนของโทเค็นสากลอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับเป็นในส่วนของแพ็คชุดบอล8ปีนะครับผมโคตรจะเท่เดี๋ยวไปเท่หรือว่าไม่เท่ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอสัก50ไลค์เหมือนเดิมนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดตามพี่ด้วยนะครับผมส่วนน้องคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยไป let's go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมเสื้อบอล8ปีนะครับผมชุดแพ็คบอล8ปีนะครับชุดแพ็คบอลแพ็คบอล8ปีก็คือชุดนี้ คือตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ง่วงจัดๆนะครับผมโอเคครับผมก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนไหนต้องการหาพวงอาเพชรนะครับน้องๆสามารถไป สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพชรสุ่มกิจกรรมนะครับผมพี่ขอเสนอร้าน AdminLIFTx2 บริการเติมเกม Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายอีกทั้งนะครับยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบนะครับผมห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับลิงก์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับผมลองไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเรากันดีกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบ ดูนะของพี่เพิ่งได้ไม่หกนะ อีกนิดเดียวมันไม่นิดแหละ 20,000 40,000 8 90 8 40,000 กว่าเพชรอะมันเอาจริงๆมันไม่ได้นิดนะ พี่อยากให้ได้เวล7นะครับเพื่อจะมาสุ่มก่อนใครอะดูดิ ไม่ว่าจะเป็น ชุดทรชนนะครับผม เดี๋ยวใครที่รอดูนะครับผมฝากด้วยนะครับ เพราะแบบหลายๆช่องก็น่าจะสุ่มไปนั่นแหละแต่คือพี่ยังไม่สุ่มไงเพราะชุดทรชนมัน ยังไงว่ามันอีกประมาณ1วันกับ23ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอหน่อยฝากด้วยนะครับผม ไม่มีตังเติมไปเวล7แล้ว แล้วก็อีกอันนึงเป็นในส่วนของ P90 P90 ก็อีกประมาณ2วันกับครึ่ง อีก3วันอันนี้อีก อันนี้อีก2วันแล้วก็ล่าสุดเลยเป็นในส่วนของ Skywing นะครับ Skywing ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่วันอะ ไม่รู้ว่ากี่วันนะแต่มันยังล็อกอยู่ประมาณ กี่วันนะไม่รู้ว่า หรือว่า1วันวะ เดี๋ยวใครที่รอในส่วนของ Skywing เดี๋ยวให้มันมาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มให้เหมือนกันนะครับผม รอหน่อยช้าแต่ชัวร์นะครับ โอเคครับใครที่แบบยังไม่ได้ดูคลิป เพราะแบบมันต้องเวล7ไงถึงจะแบบสุ่มได้ก่อนใครแต่พอแบบนี้คือมันต้องรอให้กิจกรรมมานะครับมันต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละ คือบางคนมันก็แบบเป็นสายเติมมันก็ได้ก่อนใครอ่ะใครที่เป็นสายฟรีก็รอจนกว่าแบบ ไอกิจกรรมจะมานะครับผมมันไม่ใช่สายฟรีแต่ส่วนมากจะเป็นสายเติมแต่เติมแบบไม่สุดอะเติมแบบพี่นี่นะครับผมมันไม่สุด มันได้เพียงแค่6แบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของเรากันดีกว่าเป็นในส่วนของชุดบอลนะครับผม ชุดบอลมันก็จะประมาณนี้มันใช้ในส่วนของตัวนี้ได้ ตัวนี้พี่มีอยู่ประมาณ5ใบนะ เอาไปเลย5ใบลด 25% 10 ครั้ง30เพชรขอคิดก่อนตอนนี้มีกี่อีก ตอนนี้มีอยู่ 3,000 เอ้ย 73,800 เพชรนะครับผมไปครับ Let's go let's go มันใช้กี่เพชรวะ ขอดูก่อนนะ มันใช้หมดกี่โทเค็น อู้239โทเค็นนะครับมีในส่วนของเสื้อบอลอุ้ยเสื้อบอลที่ แล้วก็กางเกงไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้รองเท้านี่ย้อมแมวจัดเลยนะรองเท้านี้ ไปปากก็ไม่เท่าไหร่ไม่ดวงตาน่ากลัวจัดทรงผม แต่คือเสื้อสวยโอเคไปครับ239อุ้ยทำไมชุดนี้แพงจังวะมันเคยมาแล้วนะชุดนี้ก็เคยมาชุดนี้ก็เคยมาแต่เนี่ยมันได้ยกแพ็คงั้นเดี๋ยวพี่จะเอาในส่วนของชุดนี้แล้วกันนะครับผมใส่ได้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเหมือนกัน อุ้ยแต่เท่นะ เสื้อบอลคือแบบ จัด สวยไปครับ60เพชรหลังจากนี้คือ60เพชรแล้วนะครับเพราะแบบก่อนหน้านั้นพี่มีในส่วนของบัตรไงนะครับผม ง่วงจัดเลย โอ้เพิ่งได้3โทเค็นแล้วเอาพวกนี้มาทำไมวะ แบบนี้แหละที่จะหมดเยอะนะครับ ไอ้แบบนี้น่าจะโทเค็นหมด นี่ได้รอบละ8กว่าจะถึง200กว่าอุ้ยรอบไปเท่าไหร่วะ เยอะแน่นอนเลยวะง่วงแล้ว โอ้โหมันมีโอกาสได้ถาวรเลยนะแต่คือพี่ไม่ได้ มันมีโอกาสได้ถาวรนะครับมีโอกาสได้ถาวร เฮ้ยเพิ่งได้ไป13เองเฮ้ยแล้วคือประเด็นคือแบบเอาค้าง เอา ค้างเฉยแป๊บนึงครับขี้เกียจตัดแล้ว แบบ เรียวเลยละกันไปครับสุ่มกันต่อ ค้างได้ไงวะการ์ดจอ 4060 Ti 4080 Ti มูได้รอบละ7กว่าจะถึง200อ่ะแต่คือแบบมันรอบละ60เพชรไงมันไม่ได้เยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ CapCut พี่ไม่ได้ซื้อแบบโปรมาชิบหายแหละ ตัดต่อไปครบยังวะวันนี้ ถ้าครบก็น่าจะต้องแบบลงคลิปนี้ช้าหน่อยนะครับ มันมีแบบ100หรือเปล่า เฮ้ยดูดิดูนะครับมันมีแบบเสื้อบอลแบบ ไม่แบบถาวรอีกตั้งหลายชุดอะแต่คือมันสุ่มไม่ได้เลย ดูดิ เวอร์เกินนะ อันนี้คือเวอร์เกินนะครับ มันแบบมันเกลือมากๆเลยนะครับ จาก 73,300 เอ้ย 73,800 นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ละ 33,000 เฮ้ยเพิ่งได้6เพิ่งได้700เองเหรอ ประมาณ 1,000 เพชรถึงปะ 1,500 ไม่รู้ว่า 1,000 เพชรหรือว่า 1,500 เพชรนะครับเดี๋ยวรอดูกัน ไม่น่าถึง 1,500 เพชรละมั้งตอนนี้ก็800 เพชรแล้วไปแล้ว จะได้โทเค็นแบบครั้งละ30ง่วง โอ้รอบละ8เอง ขอไม่พูดเยอะนะครับ ถึงเท่าไหร่แล้ววะ จาก 73,800 ตอนนี้เป็น 72,000 หรือเปล่า เหลือ 27,000 ถ้าเป็น800มันก็ต้อง 1,000 ตอนนี้น่าจะ 1,000 แล้วนะครับ 1,000 กว่าแล้ว โอเคครับตอนนี้รอไปแบบเป็น 1,000 แล้วแหละ แต่ถ้าจะไม่ถึง 1,001 ไม่น่าจะถึง 1,200 แต่คือมันได้ยากอยู่นะไม่ใช่เท่าไหร่นะ239นะแต่ถ้าเป็นชุดนี้300โอ้แพง น่าจะรอบนี้น่าจะได้แล้วครับเพราะแบบมันใช้39ตอนนี้พี่มีอยู่225นะครับ แต่นี่ไงได้มาอูยังไม่ถึง239โอเคงั้นเราไปพกแล้วกัน อ๋อมันลด25เหมือนกันแต่ลดเป็น6โอเคครับมันกดแบบนี้รอบนี้น่าจะได้แหละถึงถ้ามันเกินยังไงมัน ก็สามารถเอาไปแลกได้ แลกในส่วนของกิจกรรมหน้าได้ไม่ใช่อะไรหรอก ไปครับ ได้มา240กว่าแต่ก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่ามีกี่โทเค็นนะครับผม กดแรกไปเลย สวยย้วยสวยย้วย ไปเปิด กี่เพชรเรามาคิดกันก่อนนะครับจาก 73,800 ถ้วนนะครับผมลดเหลือ 72,378 นะครับใช้ไปทั้งหมด 1,400 เห็นหรือเปล่า 1,422 เพชร นะครับประมาณนี้เลย ใช้ไป ตาแจ้งเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูแล้วกันว่ามันจะสวยเท่ขนาดไหนนะครับผมสำหรับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมเม้นไว้หน่อยนะครับว่าน้องๆแบบ นัดกันก่อนว่าเราฝากน้องๆดูด้วยนะครับผมคลิปนี้กิจกรรมแบบนี้ถึงว่ามันจะแบบ spoil เข้ามาแล้วแต่คือถ้ามันมาแล้วก็ฝากดูด้วยนะครับประมาณอีก2วันนะเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มให้ดูแล้วก็กิจกรรมนี้ประมาณอีก3วันเดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มให้ดูอันนี้ก็น่าจะเป็น1วันหรือว่า4วันอ่ะคิดไป1วันหรือว่า4วันอันเนี้ย พี่ขี้เกียจกดแหละขี้เกียจกดตั้งไว้ แต่ถ้ากดปุ๊บมันจะรู้เลยว่ากี่วันแบบเหมือนอันนี้นะผมพี่กดไปมันเลยรู้ก่อนหน้านั้นอ่ะมันไม่ขึ้นให้แบบนี้เว้ย ก็ไปดูวันที่มาเลยละกัน โอเคครับอยู่ไหนวะ เปิดไปเลยอุ้ยเดี๋ยว
Time to slice and dice.
โอ้เท่แต่น่า เท่เลยแหละนะครับผม1422แต่คือพี่ไม่ชอบในส่วน ของ
Time to slice and dice.
กางเกงนะพี่ชอบในส่วนของรองไอเสื้อมากกว่า มาแต่งตัวตามสไตล์พี่แล้วกันนะครับ ไอ้ดวงตานี่คือไม่ชอบเลย อุ้ยดวงตานี่เท่นะ โอ้ยนี่ก็เท่อุ้ยเท่หมดเลย นี่ก็เท่ เฮ้ยรองเท้านี่คือย้อมแมวจัด รองเท้านี่คือแบบ รองเท้านี่คือมันเอามาแบบหลายนั่นแหละ หลายคลิปแหละเอ้ยไม่ใช่ดิหลายชิ้นแหละที่เอามาย้อมแมวรองเท้าแบบนี้ แค่เปลี่ยนสีอย่างเดียวนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เสื้อบอลที่ได้มาก็ประมาณนี้ 48 ชั่วโมง4 วัน 24 24ไอ้4 วัน ถ้าเปล่าสวยปะ ถ้าเปล่าก็สวย ถ้าเปล่าก็สวยนะครับทำเป็นเล่นไป โอเค สวยสวยสวยประมาณ 1,400 กว่าเพชรนะครับผมใครที่ได้ถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มาตายพี่ด้วยนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ